กะป้ากี่มามา
อืม
มาเก็บเห็ด
เก็บออก
มื้อนี้เห็ดปวกน้ำแกงด้วยค่ะ
มา
นี่เห็ดปวกน้ำแกง
ปาดต้นนี่
มื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกน้ำแกงบันข้อเลยค่ะสวนยางอาติ๋วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ พอดีหมู่ถึงมามื้ออื่นเก็บเห็ดปวกไว้ไว้ถาหมู่
เห็ดธรรมชาติ
มาล้างเห็ดเด้อเพื่อนเอ้ย
เห็ดธรรมชาติเห็ดธรรมชาติครับ
เพื่อนเจ้ามาล่างซอยโลด
เบอร์มันเกิดอยู่ยังไง อือหือ
โอ้ยลูกก็บ่ขึ้น
นั่นใส่ใส่ปาดเอา
อืม
มันเฒ่า
โอ้ยนี่นี่ครับ อืม
นี่นี่นี่ค่ะนี่
อ่ะเก็บเก็บเก็บครับ มีหลายครับ มวนเก็บเห็ด
เก็บเห็ดม่วนเลย
นี่ครับมันนี่เก็บมาได้
เก็บแล้วญาติกัน เก็บแล้วญาติกันญาติกันผู้นึงบ่ได้ก็เลยปั่นกันว่ะ
เอิ้นเห็ดปวกยังก่อนเห็ดปวกน้ำแกงดิ
เห็ดปวกน้ำแกง
เห็ดปวกน้ำแกง
อืม
นี่
ดอกน้อยๆเหียนๆคืออาติ๋วนี่แหละค่ะ นี่ดอกน้อยๆเหียนๆคืออาติ๋วนี่แหละ
อืม
ว่าคืออาติ๋วเด้อจะมาว่าคือข่อยดิ
คืออาจิ
อ้าวไม่นี่นี่ครับเกือบเหยียบเมื่อกี้นี่
เฮ้
โอ้โห
อุ้ยมันจุ่มตัวนี่
ย
อืม
มันจุ่มกับที่นี้อยู่นี่
มันดำเขาบ่เห็นเนาะ
มันดำเขาเว้ย
อ่าลองหาไปอีกเบิ้ง
อันใดเขาว่าเฮ็ดปวกปะปึ้งเนี่ยอันบ่มันคนละอันบ่
บ่เฮ็ดปอปลาปื้มมันคนละอย่าง
อ่า ตอนนี้ลองหาไปอีกเบิ้ง
คุณหลับมีไปเบิดเลยล่ะค่ะแนวนี่
มีอีกบ่
ดอกนี่เขาจะเหยียบจนมุน
หาซอยกันครับท่านผู้ชมครับ อ้าว เออ
ได้หรือบ่
นี่นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อือหือ
โอ้ยนี่อยู่เงานี่แห้งหลายเขาสั่งนี่นี่นี่มาเงานี่
อืม อืมนั่น
จ้าดอกใหญ่พร้อมกัน
อือหือ
นี่นี่มาเงานี่มา
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ยางผ่านครับโอ้โห เผลอไป นี่ครับ
ดอกแม่มันดิ
อืม มวนมวนครับมวน
ที่เดินบ้านข่อยก็สิเกิดเหมือนนี้ให้มัน
นี่ไทยที่
ครับ
เกิดหลายป่านนี้
ไทยงามหลาย
นี่เอา ใส่มีดตัดเอา
ใช้มีดตัดเอาเลยบ่ต้องเด็ดยากนี่
มันจังบ่ได้ บ่ได้ไอ้หากที่ติดดิน
อย่างนี้อย่างนี้เลยอ้าว
ก็ล้างง่ายอ้าวท่านผู้ชมครับลองหาไปอีกเบิ่ง เมื่อกี้นี่ผ่านไปโดยที่ว่า บ่เห็น
โอ้ยเหยียบจนมุน
อ้าว เจออีกเจออีกครับ บางเทื่อก็เขาก็เหยียบลงเหยียบนี่ครับ
เหยียบตรงไหน
อือหือ
เหยียบตรงไหนปาดออกขากระหัก
กี่มาดอกก็ก็เจ๊ะๆคือเจ้าเถอะ
อืมอ่ะ
บ้านเจ้าของโอ้
ลองหาไปอีกเบิ่ง เอาตัวนี้ก็ให้แม่แก้วเก็บ
ใส่ตา
อุ้ยวางในจูมมัน
เอ้า
ตาดีๆเบิ่งจุ่มมันได้เด้อนี่
นี่นี่บ่เห็นครับนี่บ่เห็น โอ้บ่เห็น
นี่นี่ดอกจูมมัน
ดอกจูมอ่ะ
ดอกจุ่มมันก็มีอยู่
บางเทื่อกับเพลอเนาะ บ่อนเปิด เหลียวบ่เห็นอ้าวนี่นี่ครับ
แรงกับบ้านนี่เลยนี่มื้อแลงมันบ่มื้อแลง
นี่
แลงม้วนเขาบ่เห็นนี่แหละ
นี่ครับ อ่า
ที่อื่นก็สิเกิดอีกอยู่
หาเบิ่งครับ หาซอยกันครับ อ้าว นี่ โอ้โห อ้าว นี่ครับ นี่ครับ อือหือ หลายครับ อ้าว นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห แห้งหลายครับบัดนี้ แห้งแดงสิเก็บหมดบัด นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ฮะ ม้วนม้วนครับ นี่เก็บเห็ด ในป่าสวนยางสวน โตครับสวนยาง โอเค เบิ่งที่เลย
นี่นี่ดูพระจักดอกตุ่ม
เพิ่นพากันม่วน
นี่ดอกตุ่ม
นี่ครับ
นี่ที่ขุดขุดให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเอามีดจิ้มบ่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เอามีดจิ้ม
โอ้ยนี่นี่นี่เบิ่งภาษานี่ดอกตุ่มมันโอ
อ๋อนี่
อืมเอา
ดอก
้ย
จิ้มเก็บเก็บเก็บ
เบบี้ ดอกเบบี้
นี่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 
เก็บเก็บนี่นี่นี่สวยมากเลย
ดอกเบบี้โอ้โห
โอ้ย
สวยมากเลย นี่ละดอกมัน
โอเคครับ
บ่ เขาบ่เห็นมัน
อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
จ้าจ้า พอถ่ายคลิปสั้นๆส่งไปให้หมู่เขา
โอเคครับ ขอบคุณครับ ติดตามเราชมช่องมานาเฮาอย่าลืมกดติดตาม
ตาที่
มีอันใดดีๆก็สินำมาฝากท่านผู้ชมอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
เอาถ่ายอัน